สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรนะครับ ในคลิปนี้คนรักเกษตรก็ จะพามาพบกับเมนูวุ้นกะทิมันม่วงนะครับ ซึ่งเป็นเมนูที่ ทำง่ายมากๆนะครับ ใครที่อยากลองทำอาหารหรือว่าทำขนมว่างๆทานเล่นนะครับ ก็ ดูคลิปนี้แล้วนำไปทำได้เลยนะครับ บอกเลยว่าทำง่ายมากเลยครับ นี่ครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ วันนี้ผมใช้หม้อใบนี้เลยนะครับ ผมทำการเท กะทินะครับ ใช้กะทิขวดนะครับ ในคลิปนี้ผมใช้กะทิครึ่งครึ่งขวดนะครับ เทลงไปในหม้อที่เตรียมไว้นะครับ นี่ครับกะทิครึ่งขวดแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอีกครึ่งขวดนะครับ อย่างละครึ่งขวด นี่ครับ อันนี้เป็นน้ำเปล่า เป็นน้ำเปล่าขวดเล็กนะครับ ขวดหกร้อยมิลนะครับ นี่ครับกะทิครึ่ง ขวด น้ำเปล่าอีกครึ่งขวด แล้วก็ผงวุ้นครับ ตามด้วยผงวุ้น ผงวุ้นนี้เราซื้อมานะครับ เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ อ่า ข้างซองเขาก็จะบอก อัตราส่วนผสมกับน้ำมาให้แล้วนะครับ เราอ่านแล้วก็ อ่า ลองผสมตามที่เขาบอกมาข้างซองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อนำทั้งสามส่วนลงไปในหม้อนะครับ ก็ทำการกวนนะครับ ในขั้นตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งบนไฟนะครับ อันนี้แค่นำวุ้นมาแช่ไว้ในน้ำกะทิเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ ในระหว่างที่แช่วุ้นไว้ในน้ำกะทินะครับ เราก็มาหั่นมันม่วงนะครับ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆ หรือว่าชิ้นแบบไหนก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ ก็นี่ครับ ของผมก็ง่ายๆเลยครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆ นี่ครับ เมื่อเราแช่วุ้นไว้ใน น้ำกะทิประมาณห้านาทีนะครับ นี่ครับ เราก็นำ ทั้งสามอย่างนี้นะครับ ขึ้นไฟเลยนะครับ ขึ้นไฟโดยใช้ไฟอ่อนนะครับ นี่ครับ ใช้ไฟอ่อนแล้วก็ ในขั้นตอนนี้เราต้องกวนตลอดนะครับ นี่ครับ เรากวนให้ วุ้นเขาแตกตัวละลายกับน้ำได้ดีนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับ ก็กวนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับวิธีการเช็คดูว่าวุ้นเขา อ่าละลายดีหรือยังนะครับ ก็ตักขึ้นมาแล้วก็เทลงนะครับ ถ้า ถ้าน้ำกะทิยังเป็นเม็ดอยู่แสดงว่าวุ้นเขายัง ยัง ยังละลายได้ไม่ดีนะครับ ก็กวนต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วครับ ในขั้นตอนนี้ต้องกวนตลอดนะครับ นี่ครับ ลองดูอีกครั้งครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะ น่าจะได้เต็มที่แล้วนะครับ ก็เมื่อวุ้นละลายดีนะครับ เราก็เติม น้ำตาลลงไปนะครับ อันนี้ผมทำแบบหวานน้อยนะครับ ใช้น้ำตาลประมาณช้อน ช้อนกว่าๆนะครับ ก็ทำเน้นไม่หวานมากนะครับ น้ำตาลลงไปแล้วก็ เกลือครับ เกลือ นิดเดียวครับ ไม่ต้องเยอะ นี่ครับ จากนั้นก็กวนให้น้ำตาลและเกลือละลายครับ นี่ครับ ก็เป็นอันใช้ได้ครับ ก็นำมาเทใส่ วันนี้ผมใช้จานนะครับ เป็นแบบ เป็นใช้จานเป็นแม่พิมพ์เลยนะครับ นี่ครับ เทลงจานเลยนะครับ ก็พอดีกับจานนะครับ กำลังจะเต็มจานพอดี ก็ เทออกก็ตักฟองออกก่อนนะครับ ขั้นตอนแรก นี่ครับ การที่เราตักฟองออกก็จะช่วยให้หน้าวุ้นของเราสวยนะครับ หน้าวุ้นของเราไม่หยาบ นี่ครับ ตักฟองออก เมื่อตักฟองออกเสร็จแล้วนะครับ ก็นำอันนี้ครับเป็นมันม่วงที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้เป็นมันม่วงต้มสุกแล้วนะครับ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆ แล้วก็เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปในวุ้นที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ จากนั้นก็กวนให้ ให้มันม่วง อ่า อยู่กระจายทั่วทั้งจานนะครับ นี่ครับ กวนให้มันม่วงกระจายทั่วทั้งจานเลย ก็เสร็จแล้วนะครับ เมื่อ ทำในขั้นตอนนี้เสร็จแล้วก็ วาง วางทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ให้วุ้นเย็นตัวนะครับ พอวุ้นเย็นตัวนี่ครับ เขาก็จะเซตตัวแบบนี้นะครับ แข็งแล้วครับ นี่ครับ ในขั้นตอนนี้เราอาจจะนำไปแช่เย็นก่อนก็ได้นะครับ นำไปแช่เย็นเพื่อให้วุ้นของเรา กรอบอร่อยนะครับ ให้วุ้นของเราเซตตัวแข็งดีนะครับ จากนั้นก็นำมาตัดเป็นชิ้น นี่ครับ ตัดประมาณนี้เลยครับ ตัดก็แล้วแต่เราถนัดนะครับ จะตัดชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ ตัดออกแล้วก็นำมาเสิร์ฟใส่จานนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ผมให้ชื่อเมนูว่า วุ้นกะทิมันม่วงนะครับ วิธีการทำวุ้นกะทิมันม่วง คลิปนี้เพื่อนๆก็ลองไปนำไปทำกันได้นะครับ อุปกรณ์วัสดุที่ต้องเตรียมก็ไม่ได้เยอะอะไรหลายอย่างนะครับ ก็ สองสาม อย่าง ก็นี่ครับ ก็ลองทำกันได้นะครับ รับรองง่ายจริงๆนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องคนรักเกษตรด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้พบกันในคลิปหน้ากับเมนูใหม่ๆที่ผมจะนำมาเสนอแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ